ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าวัดเป่าหลินนะคะ ด้านหลังก็เป็นซุ้มประตูที่มีโคมไฟสีแดงละมั้งใช่ไหมนะคะ แล้วก็
มีหลากสีเลยครับ
ขอหลักสีเนาะ
ครับผม
มาสายมูค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้ซื้อให้ตัวเองค่ะสาธุทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะทำพิธีด้วยตัวเองเช่นเคยค่ะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวเราแพนไปดูพระใหญ่เทียนถานด้านนู้นนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาในธีมเสื้อแดงกางเกงชมพูนะคะ
เดี๋ยวจะค่อยๆหมุน
อ่า
เดี๋ยวจะเห็นพระใหญ่นะครับ
โอ้ยไม่ยอมรีวิวฉันเลยมัวแต่ดูพระ
แหมรีวิวด้านหลังเป็นซุ้มประตู เราจะแพนขึ้นไปบนเขาจะมีพระใหญ่เป็นภูเขาอยู่
ให้คุ้มค่ากับการนั่งกระเช้ามานะคะ
อืม
นี่แอบโชว์ไบเบิลค่ะ ราคาเหยียบพันค่ะ ต้องนั่งกระเช้ามาซื้อนะคะ
อืม
หนึ่งเดียวในโลกค่ะ รีวิวคนถ่ายนะคะ วันนี้เป็นชุดเอ่อเสื้อมังกรแดงนะคะ แล้วก็ใส่สูทแล้วก็ใส่กางเกงเขียวนะคะ มูจิเหมือนกันค่ะ ค่ายแดงไอ้ค่ายชมพูกับค่ายค่ายเขียวค่ะ
พอแล้วแค่เนี้ยแหละ
ไปดีกว่า
สวัสดี
สวัสดี